ขอให้ได้ ขอให้ได้ ขอให้ได้ตัวสีชมพู ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน แล้วเราก็กลับมาพบกับช่อง Channel กวางอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็พบกับการ Unboxing กันอีกแล้ว แล้ววันนี้นะคะเราก็จะทำการ Unbox ของชิ้นสุดท้ายที่เราซื้อมาในช่วง quarantine และชิ้นนั้นที่พิเศษไปกว่าชิ้นอื่น ก็เพราะว่าเราสั่งตรงมาจาก ยู เอส เอ เลยนะคะ และของชิ้นนั้นนั่นก็คือเจ้าตัว Poopsie Rainbow Surprise นั่นเองนะคะ เจ้าตัวเนี้ย ราคาคือจะเป็นลม ห้าพัน บาทเลยนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งค่า tax ก็คือค่าภาษี แล้วก็ค่า Import อีกนะคะทำให้ราคามันสูงมากๆ ตัว Rainbow Surprise ตัวเนี้ยในเมืองไทยเขาก็มีขายแล้วนะคะ ตามร้านหิ้วต่างๆอยู่ rate น่าจะอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย ประมาณนี้นะ ไปหากันใน Google ได้นะคะ แต่สำหรับเราตัวนี้ ลุ้น มากๆว่าจะได้เป็นตัวไหนกันแน่ เพราะว่าเขาจะมีให้ให้สุ่มนะคะ ระหว่างเจ้าตัว Rainbow ตัวนี้ หรือจะเป็นตัว Rose คือสีชมพูทั้งตัวแบบนี้ และถ้าเพื่อนๆทราบกันดีว่าเรา หลงไหลกับสีชมพูมากๆ obsessed กับสีชมพูสุดๆ เราก็ต้องอยากจะได้ตัวนี้อยู่แล้วนะคะ และถ้าเพื่อนๆพร้อมจะลุ้นไปกับเราแล้ว เราไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ เรามาเริ่มดูจากแพคเกจจิ้งก่อนนะคะสำหรับเจ้าตัว Poopsie Surprise ตัวนี้ เขามีให้เราทำสไลม์แล้วก็ยังจะมีเป็น ดี ไอ วาย Fashion อีกนะคะ คือนั่นหมายความว่าเราสามารถดีไซน์เสื้อผ้าให้กับเจ้าน้อง โดยการนำสไลม์ใส่เข้าไปในเสื้อผ้าเพื่อเพิ่มสีสันให้กับน้องนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจะสามารถทำเพิ่มเติมได้อีก คือเราสามารถเติมพวกกากเพชรพวกนี้เข้าไปอีกได้นะคะ คือใส่ได้ทั้งเสื้อกระโปรงแล้วก็รองเท้าโอ้โห น่าตื่นเต้นแล้วอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะคอลเลกชันเนี่ยเขามีให้สะสมถึงสี่ตัวเลยนะคะ แต่ว่าเราต้องมาดูที่หน้ากล่องว่าถ้าเราอยากได้เจ้าสองตัวนี้ อันนี้เราก็ต้องมาสุ่มกันอีกทีนึงว่าเราจะได้ตัวไหน แต่ว่าถ้าเราอยากได้เจ้าสองตัวนี้ ก็จะต้องไปเลือกแพ็กเกจที่มีเจ้าสองตัวนี้อยู่ด้านหน้า ขอให้ได้ ขอให้ได้ ขอให้ได้ตัวสีชมพู แกะแล้วนะ ตื่นเต้นอะครั้งนี้คือแบบตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากๆ คือจะบอกว่าแบบตัวเนี้ยก่อนเราจะได้แกะอะใช้เวลาแบบประมาณสองเดือนได้มั้งวันกันฝุ่นเกาะอะ เฮ้ยนี่มีมีราคาจริงติดอยู่ด้วยอะราคาจริงมันแค่ ห้าสิบสี่จุดเก้าเก้า เหรียญเองอะแต่เราซื้อมาในราคา ห้าพัน บาทเลยนะคะทุกคน คือแบบว่าแพงมากเลยอะคือถ้าติดว่ามันไม่แพงนี่เราจะซื้อให้ครบสี่ตัวเลยนะ โอเค เริ่มแกะเลย หาเจ้าลูกศรเหมือนเดิม แล้วก็แกะนะคะ อยากจะแกะแบบปานีตที่สุดอะเพราะว่าไม่อยากให้แพคเกจจิ้งมันพัง ว้าว คล้ายๆเจ้าตัวยูนิคอร์นคลิปที่แล้วเลยอะทุกคนว่าปะการแกะของเขาอะมาแล้วหนึ่ง อันนี้เป็นถุงเท้านะคะ อุ้ยเล็บหลุดอะ <laughs> ตกใจหมดเลย ชะดา ออกมาแล้วถุงเท้า ชิ้นที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นขวดน้ำ โอ้ สีชมพูแป๋นเลยอะ อันที่สาม แจ็คเก็ตนะคะ ได้มาเป็นแบบใสๆแบบนี้ เพราะว่าเขาให้เราเอามาทำสลาม แล้วก็เอาน้ำสลามใส่เข้าไปข้างในอุ้ยเราว่าเราได้แล้วแน่เลยอ่ะ สีชมพูอ่ะ ดูดิ คือมันเป็นรองเท้าโรลเลอร์สเก็ตแบบนี้อ่ะ อ๋อ เขาบอกว่าเป็น สิบสี่ นิ้วนะคะ เจ้าตัวตุ๊กตาของเรา โอ้เจ้าขวดน้ำนี้นะคะ เขียนว่าฟาสต้า จริงๆต้องเป็นแฟนตาปะ เอาค่อยๆออกมาแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ สลาม ได้สลามออกมาแล้วเป็นอย่างที่หก โอ้อันนี้อย่างสุดท้ายนะคะ เป็นเจ้าชิมเมอร์ โห อันนี้ให้มาเป็นแบบแพ็คๆเลยอ่ะ หมดยัง เฮ้ย ยังไม่หมด ยังมีหวีอีก โอ้ยหวีน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นหวีนี้ลายพระจันทร์กับดาว หมดแล้วนะคะ เจ้าของสายคือยาวมากๆ และก็มาถึง เจ้าตัวตุ๊กตาน้องนะคะ เจ้าตัวสี ชมพูหรือไม่ โอเค เราให้ทุกคนดูก่อนเลยนะ หนึ่ง สอง สีชมพู สีโอ้กลิ่นแบบเคมีมากเลยอ่ะ โอ้ น้องคือแบบตัวใหญ่มาก สีชมพูจริงๆด้วยอะทุกคน น่ารักมากเลยอะ ก็ถ้าเกิดในกล่องตอนนี้ก็คือหมดเพียงแค่นี้แหละ ดูทำบุญมาด้วยอะไร ที่แบบมานั่งจัดตุ๊กตาแบบเนี้ยทำให้เรานึกถึงตอนเด็กๆเลยอะที่แบบซื้อบาร์บี้มาแล้วเราเป็นหนึ่งคนเลยที่เป็นคนที่แกะบาร์บี้ออกจากกล่องทันทีกับแบบเพื่อนบางคนที่เขาอะสะสมตุ๊กตาบาร์บี้ใช่ไหมบางคนเขาไม่แกะมานะคะบางคนคือเขาซื้อมาเพื่อชื่นชมแล้วก็เก็บเอาไว้ในตู้โชว์อย่างเดียวเลยอะ อืม แต่ว่าเราเพื่อนๆล่ะเป็นคนที่แกะบาร์บี้ออกมาเลยไหมหรือว่าเก็บเอาไว้เหมือนกัน คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ผมน้องคือนิ่มมากลองจับดูดิ นิ่มไหม โอ้ยออกมาแล้วโหผม ผมน้องคือแบบว่าหัวเกือบล้านอะ <laughs> ดูดิ เห็นแล้วนึกถึงสายไหมเลยอะ สายไหมเนี่ย โอ้โหแต่น้องเขาตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ยเอาจริงๆอะ มา และหลังจากที่เราแกะน้องออกมาแล้วนะคะในนี้เขาก็จะมีเป็นคู่มือนะคะการเล่นแล้วก็เรายังจะมีเป็นโอ้ เป็นตัว highlighter เป็น makeup นะคะอันนี้คือเป็นสำหรับเราเองโหเขาให้มาด้วย ในกล่องก็จะมีเป็นไม้คนรูปยูนิคอร์นแบบนี้นะคะแล้วก็มีเป็นแก้วให้ด้วยเราจะมาเริ่มทำสไลม์กัน เดี๋ยวเราจะอธิบายก่อนว่าของทั้งหมดที่เราได้ก็คือจะมีเป็นเจ้า แก้วแล้วก็ไม้คนอย่างนี้นะคะที่ออกมาพร้อมน้องแล้วก็จะมีเป็น Rainbow Highlighter แบบนี้แล้วก็จะมีเป็นคู่มือนะคะแล้วก็มีเป็นตัวน้องที่อยู่ในกล่อง โอเคมางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยว่าเราจะทำยังไงกันต่อเดี๋ยวเราให้น้องใส่รองเท้ากันดีกว่า เฮ้ยสวยอะ โอเคแล้วเรามาถึงขั้นตอนที่จะต้องทำสไลม์กันแล้วนะคะอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ก็คือหนึ่งเป็นเจ้าขวดน้ำอันนี้กระปุกใหญ่แล้วก็เป็นถ้วยตวงอันนี้ต่อมาเป็นช้อนยูนิคอร์นอันนี้นะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผงสไลม์นั่นเองวันนี้เราได้มาทั้งหมดสี่ซองเราก็จะทำให้ครบสี่ซองเลยนะคะสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือเราจะต้องเปิดฝาเจ้าตัวขวดน้ำอันนี้ออกมาก่อน เทผงเข้าไปนะคะ น้ำเปล่า เราก็จะตวงน้ำให้เท่ากับขีดตรงนี้เลย สิบห้า มิลลิลิตรนะคะ เขาจะมีขีดมาให้เราสองรอบนะคะ นะคะ แล้วก็เขย่าให้ครบหนึ่งนาที แล้วเสร็จแล้วเราก็รอให้เขาเซตตัวประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะทุกคน
One minute, thirty-seven seconds later.
สลามเริ่มออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ เหมือนแยมทาขนมปังเลยอะ แล้วเราก็นำช้อนนะคะ ตักเจ้าสลามออกมาเลย เอาออกมาให้เขาเซตตัวข้างนอก บนโต๊ะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำที่เหลือให้หมดเลย ทุกคนเราว่าสลามเรามันพอจะเซตตัวได้แล้วนะ นี่ออกมาเป็นสีชมพูเลยค่ะ ว้าว สีสวยอะ แต่ว่าอันแรกที่เราทำมันกลับกลายเป็นออกมาเป็นอีกสีหนึ่งอะ ไม่รู้ทำอะไรผิดหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วสลามแต่ละอันมันคนละสีกัน ไม่แน่ใจ แต่ว่ารอบสองก็คือเราอะผสมทั้งสามซองอะลงไปในอันเดียวกันเลยนะคะ เพราะว่าเราขี้เกียจรอมันเซ็ตตัว เราก็เลยกะว่าทำทีเดียวเลย โอ้ texture คือแบบดีมากเลยอะรอบเนี้ย feel ดีกว่าทุกๆอันที่เคยเล่นมาเลย โอ้ยืดมาก อันนี้แหละสลามแบบที่เราเคย expect ไว้ นี่แหละคือสลามของจริงนะคะ ยืดมาก โอ้สุดยอด สลามี่ เดี๋ยวเก็บมันลงไปในนี้ก่อนจากที่เราได้สลามแล้วนะคะ เราจะมาตกแต่งเจ้าสลามกันโดย Unicorn Magic กับ Unicorn Rainbow นะคะ ผสมลงไปเลย เปลี่ยนสี โอ้ใส่เข้าไปแล้วมันแบบว่าประกายรีบระยับเลยอะ ใส่อีกดีกว่า ไหนลองดู shimmer บ้าง เจ้า Unicorn Unicorn Shimmer อ๋อ อันนี้ใส่ออกมาแล้วกลายเป็นสีชมพูอืม ใส่ออกไปแล้วสีแบบว่ากลายเป็นชมพูพาสเทลเลยนะคะ อืม สีสวยมากเลยอะ Rainbow Sparkle นะคะ อันนี้คือจะเป็นการตกแต่ง เดี๋ยวเราจะตัดแค่แบบเปิดปากถุงแค่นิดหน่อยนะ จะได้ไม่หก โอ้ เป็นรูปดาว โอ้ สวยมากเลยอะ โอ้ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ mix ทุกอย่างเข้าด้วยกันเลยค่ะ ใส่แค่แบบพอประมาณหรือว่าใส่เยอะดีอะ นี่พอฉีกออกมาแล้วนะ มันจะเป็นรูปดาวแบบนี้ทุกคนเห็นปะ ใส่อีกดีกว่า น้อยไป นี่ มา งั้นเดี๋ยวเรามาลองทำ ดี ไอ วาย เสื้อผ้ากันเลย ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากแจ็คเก็ตก่อน แล้วก็เปิดซิปล็อกออกมาเลย แล้วก็จะแบ่งสลามออกมาส่วนหนึ่ง นี่ปริมาณนิดนึง แล้วเราก็จะใส่มันเข้าไปในนี้ ใส่ยังไงอะแล้วก็ปิดซิปล็อก นี่ เสร็จแล้วเราก็รีดชุดอย่างนี้ให้สลามมันเต็มชุดเลยนะคะ แล้วก็ทำแบบเดิมนะคะกับเจ้าแจ็คเก็ตอีกด้านนึงเลย นี่นะคะ แล้วเราก็รีดสลามให้ทั่วพื้นที่ของเสื้อเลย นี่หน้าตาเขาจะออกมาเป็นแบบนี้ เป็นแจ็คเก็ตนะคะ อุ๊ย สลามสลามไปอีก ถ้าเกิดว่าเราใส่ปริมาณเยอะเกินไปอ่ะ สลามมันก็อาจจะทะลักได้นะคะ แล้วก็มาที่ชุดเดรสนะคะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งสลามตรงเดรสก่อน โอ้ใส่เจ้าตัว ยูนิคอร์น sparkle ลงไป แล้วก็ใส่เป็นเจ้า shimmer นะคะ โอ้พอใส่ shimmer ลงไปกลายเป็นสีม่วง เป็นสีชมพูอ่อนดีกว่า ม่วง ใส่อีก ใส่จนหมดเลย อืม ทุกคนว่าทุกคนชอบสีไหนมากกว่ากันระหว่างสีที่ยังไม่ผสม shimmer หรือว่าสีที่ผสม shimmer แล้ว อันนี้คือยังไม่ผสมเป็นอย่างนี้ อันนี้ผสมแล้ว ชอบสีไหนมากกว่ากัน ใส่เข้าไปเลยนะคะ ต้องใส่เยอะเลยตัวเนี้ย นี่รูดเจ้าสลามเข้ามาบริเวณด้านใน โอเค แล้วก็เหลือตรงส่วนของรองเท้านะคะ ส่วนของรองเท้าคือเราต้องถอดรองเท้าน้องออกมาก่อน แล้วก็ดึงตรงนี้ปอกตรงนี้ออก ขอตรงนี้นิดนึง เสร็จแล้วเราก็ ปิดเลย ได้แล้ว finally รองเท้าสลามของเรานะคะ เราก็ storage มันเข้าไปอยู่ในนี้เรียบร้อยละ งั้นเดี๋ยวเราแต่งตัวให้น้องก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมานะคะ ทาดา นี่นะคะเจ้า Pixie Rose นะคะ โอ้เป็นไงคะพอเรา ทำเป็นแฟชั่นสลามใส่ชุดเข้าไปให้น้องแล้ว น้องดูมีสีสันขึ้นมาเลย ส่วนเจ้าตัวน้องนะคะหุ่นหน้าตาเขาสวยมากเลยนะ ลองดูดี detail การแต่งนงแต่งหน้าของเขาปากนี่แบบ full lip มาก คือแบบไปฉีดฟิลเลอร์มาใช่ไหมโหยคือน้องคือน่ารักมากเลยอะแล้วก็เจ้าตัวน้องนะคะก็สามารถจะตั้งได้เมื่อตอนที่เขาใส่รองเท้าแบบนี้ แล้วรองเท้าเขาเป็นโรลเลอร์สเกตนะคะ มันก็จะแบบลื่นๆหน่อย แล้วนี่นะคะก็เป็น total look ของน้อง Pixie Rose ของเรา เพื่อนๆชอบกันไหมคะสำหรับเราแล้วส่วนตัวคือชอบตัวนี้มากๆเลย คือน้องเขาแบบสีสันสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราเติมเจ้าสลามลงไปในเสื้อผ้าก็ทำให้น้องเขาดูแบบมีอะไรอะไรมากขึ้นเลย ดูสนุกขึ้นเยอะเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วเราก็จะกลับมาพบกับคอนเทนต์ใหม่ๆดีๆกันอีก แล้วเราพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย แม้กระทั่งกล่องเขายังดูแบบ detail เลยอ่ะ คือมีทั้งลายยูนิคอร์น rainbow แล้วก็ Grumpy Clown แล้วก็มีเป็นรูปหัวใจอย่างนี้นะคะ รอบกล่องโหมีบอลลูนด้วย แล้วก็มีเจ้า แมวเงือกอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นเจ้าพระอาทิตย์พ่น rainbow โห ขนาดกล่องข้างในเขายังน่ารักเลยนะ อ๋อ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นเจ้าตัว storage นะคะ ที่เราสามารถนำเจ้าสลามที่เหลืออยู่เนี่ย ใส่เข้าไปเก็บไว้ในนี้ได้เลย แต่มันก็จะมีเสียงอย่างนี้อยู่ กับ นี่นะคะ ให้น้องพิกซี่เอาไปเล่นต่อ บ๊ายบาย